หรือจะถึงคราวอวสานอเมริกา เมื่อดอลลาร์ถูกถล่มขายไม่หยุดหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ Mister Messenger Talk Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นที่กำลังเขย่าวงการการเงินโลกอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือการที่ดอลลาร์โดนถล่มเทขายไม่หยุดนะครับ โดยที่ณจนถึงตอนนี้เนี่ยดอลลาร์นั้นปรับตัวลงมาหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี เกิดอะไรขึ้นกระทบกับเรายังไง และในฐานะของนักลงทุนเราจะต้องเตรียมรับมือเรื่องนี้ยังไง เราไปดูทีละประเด็นแบบชัดๆกันนะครับ จริงๆนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมานี้ ดัชนี Dollar Index ซึ่งเป็นตัวดัชนีในการวัดดอลลาร์เทียบกับตะกร้าสกุลหลักของโลกไม่ว่าจะเป็นยูโร ปอนด์หรือเยนเนี่ย มีการร่วงลงไปแล้วมากถึงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว และนี่คือการร่วงลงที่หนักที่สุดในครึ่งปีแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม และแย่ที่สุดในรอบครึ่งปีนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตอนนี้ดัชนีดอลลาร์แตะระดับจุดต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่สวนทางกันนะครับ ค่าเงินปอนด์ของอังกฤษพุ่งขึ้นมาจาก หนึ่งจุดสองห้า เป็น หนึ่งจุดสามเจ็ด แล้วก็ค่าเงินยูโรในช่วงเวลาเดียวกันนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีการแข็งค่าขึ้นมาแล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เรียกว่าเหมือนฟันฟลอหรือเม็ดเงินลงทุนของโลกกำลังกลับทิศอยู่นั่นเองนะครับ คำถามคืออะไรที่ทำให้ดอลลาร์นั้นร่วงแรงขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะต้องอธิบายแล้วก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นและจนถึงตอนนี้อาจจะมาจากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนล่าสุดของอเมริกาคนนี้นี่เองนะครับ เพราะทรัมป์เองเนี่ยเขาอยากให้อเมริกาเป็นเจ้าแห่งการค้า ด้วยการพยายามที่จะตั้งกำแพงภาษีหรือที่เราเรียกกันว่า tariff เพื่อลดการนำเข้าและกระตุ้นให้เกิดการส่งออก แต่ผลที่ได้เนี่ยมันกลับตาลปัตรนะครับ เนื่องจากนโยบายภาษีเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัว ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ที่ Bloomberg Consensus ไปรวบรวมมาเนี่ยก็บอกว่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าในครึ่งปีหลัง gdp ของสหรัฐจะทรุดลงมากขึ้นหรือเปล่า ทั้งนี้ทรัมป์ก็ได้ตั้งกำแพงภาษีอย่างหนักๆเลยนะ ใส่จีน เม็กซิโก แคนาดา และตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าจะยื่นวันละประมาณ สิบ ฉบับนะ ส่งอีเมลวันละประมาณ สิบ ฉบับ ไปหาคู่ค้าประเทศอื่นๆ ก่อนที่จะเกิด deadline วันที่ แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ในการตั้งกำแพงภาษี ซึ่งดูเหมือนแปลว่าจะโดนกันทั่วหน้ามากน้อยแตกต่างกันไป ตรงนี้นี่แหละที่มันจะฉุดให้เศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงและเศรษฐกิจอเมริกาก็มีความเสี่ยงด้วยนะครับ สองนะครับก็คือหนี้ของสหรัฐเองก็พุ่งกระฉูดนะ กฎหมายงบประมาณล่าสุดคือ One Big Beautiful Act ของทรัมป์ซึ่งเพิ่งผ่านทั้งสภาบนและสภาล่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นักวิเคราะห์เสียงก็ไปในทางเดียวกันว่ามันจะเพิ่มปริมาณหนี้สหรัฐ ในระดับประมาณ สาม ล้านล้านถึง ห้า ล้านล้านภายใน ห้า ปีข้างหน้า นั่นปีแปลว่าขนาดปริมาณหนี้ของสหรัฐจะทะลุ สี่สิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐภายในนี่แหละครับไม่เกินปี สองพันสามสิบ นี้ นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนที่เป็นสถาบันนะเริ่มถอยห่างจากดอลลาร์และสินทรัพย์การลงทุนในสหรัฐหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะครับ ประเด็นที่สามนั่นก็คือความวุ่นวายในรัฐบาลนะนักลงทุนเนี่ยเขามองกันว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยค่อนข้าง chaotic คือสับสนวุ่นวายทรัมป์เนี่ยขู่เปลี่ยนตัวประธาน ธนาคารกลางอย่างเจอโรมโพเวลเนี่ยก็ขู่วันเว้นวันเลยว่าหากไม่ลดดอกเบี้ยต้องทำให้มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งสิ่งนี้ก็ทำลายความเชื่อมั่นในความเป็นอิสระของเฟดเองนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือนโยบายที่ทรัมป์ทำมานับตั้งแต่เข้ารับพิธีสาบานตนมานี้มีแต่ทำให้คะแนนเสียงของคุณทรัมป์นั้นถดถอยลงเรื่อยๆและเราก็รู้กันว่าอเมริกาไม่ได้เลือกตั้งกันทุกสี่ปีนะเขาเลือกตั้งกันทุกสองปีปี สองพันยี่สิบสี่ คือเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่ในปี สองพันยี่สิบหก ก็จะมี midterm election ซึ่งก็จะเปลี่ยนสภาคองเกรสทั้งหมดเลยแล้วการที่ทรัมป์ยังดำเนินนโยบายแบบนี้ตลาดก็อาจจะกังวลกันว่าสภาอาจจะกลับมาเป็นเสียงข้างมากเป็นพรรคเดโมแครตหรือไม่ซึ่งนั่นก็จะทำให้การกระตุ้นหรือมาตรการใดๆก็แล้วแต่ที่จะพยุงเศรษฐกิจอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ อย่างที่สี่นะครับที่นักลงทุนกังวลกันจริงๆก็ไม่ได้เชิงกังวลหรอกแต่ว่าเราเริ่มเห็น fund flow นั้นหนีไปที่ฝั่งยุโรปค่อนข้างชัดเจนดูจากค่าเงินปอนด์แล้วก็ค่าเงินยูโรที่แข็งค่าในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยทั้งหุ้นแล้วก็พันธบัตรในยุโรปเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่านะ ดัค เยอะของเยอรมันเองเนี่ยตอนนี้ดัชนีก็พุ่งมามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถ้านับตั้งแต่ต้นปีเนี่ย พุ่งขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ว่าถ้า rebound จากจุดต่ำสุดตอนเดือนเมษาเนี่ยก็ถือว่า rebound มาค่อนข้างแรงแต่ในมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่า หุ้นที่อยู่ในทางฝั่งยุโรปเองนั้นมี valuation ที่ถูกกว่าหุ้นสหรัฐณตอนนี้ นั้นพอความเสี่ยงสหรัฐเยอะขนาดนี้มันเป็นที่มาหรือเปล่าครับอันนี้ก็ต้องตั้งคำถามนะว่านักลงทุนที่มีเหตุผลที่มองที่ valuation และมองที่อนาคตในระยะยาวเขาจึงเลือกที่จะอยากที่จะสนใจในการถือครองสกุลอื่นมากกว่าดอลลาร์หรือไม่นะครับ ผลที่ได้เนี่ยทั้งหมด สี่ เหตุผลด้วยกันนั่นก็คือดอลลาร์ตอนนี้กำลังเสียภาพลักษณ์ของการเป็นหลุมหลบภัยหรือเป็น safe haven ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คำถามคือปัญหาใหญ่ที่การที่ดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้ปัญหาใหญ่อะไรที่จะตามมาบ้าง ผมมองว่ามีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ อย่างนะ อย่างที่หนึ่งก็คือข้าวของในอเมริกาจะแพงขึ้นครับ การนำเข้าสินค้าเช่นมือถือเสื้อผ้ารถยนต์จากต่างชาติเนี่ยจะแพงขึ้น เพราะดอลลาร์เนี่ยเอาไปซื้อของได้น้อยลง ก็กระทบกับค่าครองชีพของคนอเมริกันนั่นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือมีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น เพราะภาษีของทรัมป์ที่บวกกับค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยจะยิ่งทำให้ราคาสินค้าในการนำเข้านะแพงขึ้น ส่งผลให้เงินในกระเป๋าของคนอเมริกาซื้อของได้น้อยลงนะครับ อย่างที่สามก็คือด้วยดอลลาร์ที่อ่อนค่าแล้วยังไม่มีทีท่าจะกลับทิศเนี่ยมุมมองของนักทุนต่างชาติก็อาจจะเริ่มหนี ซึ่งเราเห็นแล้วแหละว่าจากสัญญาณของการเริ่มขายพันธบัตรสหรัฐ หรือว่าการไม่ซื้อเพิ่ม ซึ่งปกติแล้วพันธบัตรสหรัฐเอ่อเนี่ยพึ่งพานักลงทุนต่างชาติหรือนักลงทุนจากยุโรปนะในการเข้าซื้อเป็นหลักเพื่อช่วยพยุง แต่ตอนนี้นักลงทุนเหล่านี้เริ่มเอียงนะหรือว่าเริ่มชะลอการซื้อคำถามคือ แล้วมันจะส่งผลอะไรกับเศรษฐกิจอเมริกาในเชิงของภาพลักษณ์ของสถานะของหลุมหลบภัยนี่แหละที่เป็นความเสี่ยงสำคัญนะครับ อย่างที่สี่นะครับก็คือคนอเมริกาจะไปเที่ยวเมืองนอกก็คงจะเที่ยวได้ลำบากมากขึ้น เพราะดอลลาร์เนี่ยแลกเป็น local currency ของประเทศที่เขาไปเที่ยวเนี่ยก็จะได้น้อยลง เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นความท้าทายของประเทศที่พึ่งพานักท่องเที่ยวจากอเมริกา ซึ่งจริงๆแล้วอย่างไทยเราเองอาจจะไม่ได้มีปัญหาเยอะเพราะเราพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนเป็นหลักมากกว่า แต่นั่นแหละจีนก็ในช่วงที่ผ่านมาก็เข้ามาเที่ยวเมืองไทยที่ลดลงจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าสถานการณ์มันยัง วนนะดอลลาร์ยังอ่อนต่อไปอย่างนี้ มันอาจจะเกิด doom loop นะหรือเรียกว่าวงจรหายนะ นั่นก็คือ ดอลลาร์อ่อน เงินเฟ้อพุ่ง สินทรัพย์การลงทุนในสหรัฐจะยิ่งไม่น่าสนใจมากขึ้นในเชิง valuation ดอลลาร์ก็จะยิ่งร่วง ยิ่งร่วงเสร็จ นำเข้าสินค้าเยอะเงินเฟ้อก็ยิ่งพุ่งอีก ก็จะกลายเป็นวงจรอุบาท ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในใจของคุณทรัมป์และทีมเศรษฐกิจแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งก็ อาจจะเข้าทางเขาหรือเปล่า เพราะว่าวิธีในการลดปริมาณหนี้สหรัฐได้ในระยะยาววิธีการหนึ่งก็คือการทำให้ค่าเงินตัวเองเนี่ยอ่อนค่าแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งมันแลกมาด้วยนั่นแหละคนในประเทศที่เจ็บปวดนะครับ คำถามคือ เอ้ยคุณแบงค์ไหนคุณบอกว่าดอลลาร์อ่อนเพราะนักลงทุนเทขายทำไมตลาดหุ้นอเมริกาถึง rebound ได้ล่ะ ซึ่งล่าสุดวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วนะครับว่าทั้ง NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกแล้ว ซึ่งก็มาจาก สาม ปัจจัยหลักนะนั่นก็คือ การที่คุณทรัมป์เนี่ยเล่นเกม Chicken Out หรือเขาเรียกว่า Taco คือ Trump always Chicken Out นะครับก็คือถอยทุกทีแหละ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เก็บจริง อย่างวัน Liberation Day หรือวันประกาศภาษีปลดแอกนะในวันเดือนเมษาเนี่ยทำตลาดหุ้นร่วงหนัก สุดท้ายแล้วทรัมป์ก็ตัดสินใจชะลอภาษีไป เก้าสิบ วัน แล้วก็ทำให้ตลาด rebound ขึ้นมาแรงนับตั้งแต่ตอนนั้น ตลาดก็มีความหวังว่า deadline วันที่ แปด กรกฎาคมนี้ทรัมป์จะเล่น Chicken Out อีกหรือไม่นะครับ อันนี้คือประเด็นที่ หนึ่ง ก็เลยทำให้ตลาด rebound ได้ สอง ก็คือเรื่องของความหวังจาก เอ ไอ นะ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยทุ่มการลงทุนไปใน เอ ไอ อย่างยกตัวอย่างเช่น Meta เนี่ยที่ทุ่มลงทุนใน เอ ไอ แล้วก็ bottom line คือกำไรเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น แล้วก็หุ้นเนี่ยก็ดีดขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยพยุงตลาด ถึงแม้ Apple จะร่วงลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากภาษีไอ้จากปัญหาเรื่องภาษีที่จีนแล้วก็ยอดขายที่จีนลด หรืออย่าง NVIDIA เองที่ค้าขายกับจีนได้ลำบาก แต่เขาก็เปิดตลาด Sovereign เอ ไอ ก็คือเอา เอ ไอ concept ว่าไปขายว่าประเทศต่างๆ ต้องมีความมั่นคงด้าน เอ ไอ เป็นของตัวเอง ประเทศต่างๆ จึงเริ่มนะรัฐบาลนี่แหละเป็นผู้ซื้อชิปจาก NVIDIA เพื่อเข้าไปทำ Infrastructure ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แล้วก็ทำให้หุ้น NVIDIA เนี่ยกลับขึ้นมามี Market Cap อันดับหนึ่งของโลก แซงหน้าทั้ง Microsoft แล้วก็ Apple ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันก็เลยยังค้ำตลาดนะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในอเมริกาก็ยังมีความสามารถในการดิ้นรนในช่วงนี้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ครบทุกตัวไม่ใช่ทุกตัวก็ตามนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือผมคิดว่าเป็นเรื่องของ sentiment นั่นแหละ นั่นก็คือกระแสของ fear of missing out หรือ FOMO นักลงทุนเนี่ย กลัวการพลาดโอกาสเมื่อเห็นตลาดเด้งกลับ บวกกับความหวังว่าเศรษฐกิจน่าจะชะลอใช่ไหมงั้นเฟดอาจจะลดดอกเบี้ย แล้วเราเห็นอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจอเมริกาเหมือนแย่แต่หุ้น เอ ไอ หุ้น tech ยังสามารถดีดได้ นักลงทุนกลุ่มหนึ่งก็เลยมองว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตอาจจะทำให้หุ้น growth เนี่ยสามารถที่จะมีupside เปิดขึ้นมา ก็เลยมีการไหลเข้าไปเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าไปลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และเทคโนโลยีที่ขนาดกลางและขนาดเล็กลงมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าอย่างกองทุนของป้าเคที่นะคือ ARK Investment เนี่ยในช่วงนับตั้งแต่เดือนเมษายนนั้นถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีมากๆ พอป้าเองก็จูนพอร์ตของตัวเองเนี่ยให้รับกับปรากฏการณ์ทางด้าน เอ ไอ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คำถามต่อมาคือแล้วดอลลาร์อ่อนแบบนี้มันมีข้อดีไหม มี นะครับข้อดีข้อที่หนึ่งก็คืออเมริกาจะส่งออกง่ายขึ้น สินค้าที่สาที่สหรัฐเนี่ยถูก มันจะถูกลงในสายตาของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเครื่องจักรซึ่งอาจจะขายดีในยุโรปในเอเชีย แต่ว่าข้อจำกัดมันก็คืออเมริกาไม่ใช่ฐานการผลิตมาก่อนหน้านี้ไง เพราะฉะนั้นผลเรื่องของการส่งออกง่ายขึ้นสินค้าถูกลงจากอเมริกาเนี่ยมันเป็นผล ที่อาจจะยังไม่เห็นหรือว่าเกิดขึ้นในระยะสั้น แต่สิ่งนี้มันก็ทำให้ทรัมป์สามารถกวักมือเรียกเหล่าผู้ผลิตหรือบริษัทเอกชนต่างชาติเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในอเมริกาเพื่อที่จะมาผลิตในอเมริกา ถ้าคุณอยากขายอเมริกาคนอเมริกาเพิ่มขึ้นได้นะครับ สองก็คือการท่องเที่ยวสหรัฐมีโอกาสจะบูมนะเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงจะทำให้ค่าใช้จ่ายในสหรัฐเนี่ยถูกลง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็อาจจะไปเที่ยวที่สหรัฐเพิ่มมากขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ อย่างที่สามอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องโรงงานในอเมริกาเองก็จะคึกคัก แล้วทรัมป์เองเนี่ยก็พยายามผลักดันการลงทุนในโรงงานใหม่ๆ ซึ่งอาจจะช่วยให้สหรัฐเองเนี่ยสามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะยังต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าข้อดีเหล่านี้ยังไม่ชัดเจน เพราะบริษัทในอเมริกายังนำเข้าสินค้าค่อนข้างเยอะ เพื่อเลี่ยงภาษี และก็โรงงานใหม่ๆเนี่ยยังต้องใช้เวลากว่าที่จะเริ่มกระบวนการผลิตจริงนะครับ มาถึงคำถามสำคัญครับว่าแล้วดอลลาร์อ่อนแบบนี้มุมมองในอนาคตจะเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าอนาคตยังค่อนข้างคลุมเครือ มองในแง่ดีนะบางคนเชื่อว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะฟื้นได้ ก็เพราะว่าดอลลาร์อ่อนนี่แหละ เพราะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออเมริกาเป็น ตลาดหุ้นเขามีสภาพคล่องมีความคล่องตัว และนโยบายตัว Big Beautiful Act ของทรัมป์เนี่ยดูเหมือนจะเอื้อประโยชน์ให้กับเหล่า บริษัทจดทะเบียนและก็เหล่าคนรวย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมี hype หรือว่ามี sentiment ที่ดีสำหรับในตลาดหุ้น ซึ่งจะมาช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบริษัทอเมริกายังเป็นผู้นำในแง่ของความเร็วและก็ความฉลาดของ เอ ไอ อยู่ ก็จะทำให้ใครที่ธีมการลงทุน เอ ไอ ถ้ายังอยู่ใน ภาพใหญ่นะยังอยู่ในกระแส ก็จะยังทำให้หุ้นกลุ่มนี้จะแบกตลาดได้ต่อไปนะครับ แต่ในแง่ร้ายก็คือ ถ้าเศรษฐกิจอเมริกามีการชะลอตัวจริงนะจากการเนี่ยที่ทรัมป์สุดท้ายสมมุติว่าขึ้นกำแพงภาษีรัวๆกับทุกประเทศ แล้วกลายเป็นไปเกิดเงินเฟ้อข้างในประเทศอเมริกาเอง จนส่งผลให้เฟดเนี่ยเห็นเศรษฐกิจชะลอลงก็จริงแต่เงินเฟ้อเพิ่มเฟดลดดอกเบี้ยไม่ได้ อาจจะทำให้แรงปรับฐานในตลาดหุ้นสหรัฐเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังก็ได้ และดอลลาร์ที่อ่อนค่าหรือร่วงแรงต่อเนื่อง อาจจะทำให้เกิด mindset ที่ว่าฉันจะไม่ถือดอลลาร์และฉันจะเริ่มขายออกมา ตรงนี้จะไปส่งผลกระทบต่อ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐ ซึ่งสหรัฐในช่วงเวลาที่ใช้ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ One Big Beautiful Bill นี่นะ คือมาออกมาตรการชุดใหญ่ในวันที่ดอกเบี้ยอยู่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันแปลว่าคือ ก็เรียกว่ามีภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมากก็จะเป็นความเสี่ยงในระยะยาวนะครับ คำถามคือแล้วเราต้องรับมือยังไงในฐานะที่เป็นนักลงทุนนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ มองจากอย่างนี้นะมันยังไม่ชัดหรอกว่าอเมริกาจะอยู่ได้ไหม ดอลลาร์จะอ่อนค่าต่อไปเรื่อยๆจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกระจายการลงทุนครับอย่าใส่เงินทั้งหมดไว้ในสินทรัพย์ในสหรัฐเพียงอย่างเดียวลองมองที่อื่นไว้บ้างใน emerging market ในทองคำที่กำลังมาแรงนะเพื่อลดความเสี่ยงจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่า อย่างที่สองครับ ถ้าดอลลาร์ตอนนี้ดอลลาร์อ่อนบาทแข็งใช่ไหมก็ทำให้สินค้าส่งออกของไทยเนี่ยแพงขึ้นในสายตาของชาวต่างชาติและกระทบกับหุ้นส่งออกแต่เราก็เห็นแล้วว่ามีการปรับประมาณการ gdp ของไทยลงหลายๆสำนักบอกว่าต่ำสองเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีแรงกดดันจากกกรเองจาก เหล่าผู้ประกอบการเอกชนเองที่อยากจะเห็นกนง.หรือแบงก์ชาติเราลดดอกเบี้ย ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงและจริงๆแล้วด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่มีปัญหาบาทเราควรอ่อนด้วยซ้ำไปเพราะนั้นมุมหนึ่งนะครับบาทแข็งนะตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะยังเป็นจังหวะอยู่นะในการที่เอาเงินของเราเนี่ยออกไปทยอยลงทุนในต่างประเทศเพราะเศรษฐกิจในบ้านเรานั้นยังมีปัญหานี่ยังไม่พูดถึงปัจจัยเรื่องการเมืองนะว่าจะเข้าสู่โหมด end game ในระยะอันสั้นหรือเปล่ารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแบบนี้จะอยู่กับเราได้นานจริงไหมเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาทีเดียวนะครับ อย่างที่สามก็คือผมยังเชียร์ให้ลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีที่ลงทุนใน เอ ไอ นะ ไม่อย่างกองทุนที่ผมแนะนำและยังยังถืออยู่นะอ่าก็คืออย่าง เมกะเทน เอ ไอ เพราะว่า เอ ไอ ยังมีศักยภาพในการเติบโตที่ค่อนข้างสูงและมันคือทางออกสำหรับผู้ประกอบการทุกคนในยามที่เราก็ไม่ได้อยากจะเพิ่มต้นทุน อะไรมากขนาดนี้เศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะไม่ดีเพราะนั้นวิธีในการเอา เอ ไอ มารีด productivity เอามาช่วยในการที่เสริมสร้าง สร้างยอดขายอาจจะเป็น solution ที่ทำให้เราฉีกตัวออกมาได้นะครับ อย่างที่สี่คือจำเป็นต้องระวังเงินเฟ้อนะครับเพราะว่านโยบายของทรัมป์นั้นความเสี่ยงที่จะเกิดเงินเฟ้อนั้นสูงมากๆซึ่งถ้าเงินเฟ้อมันอยู่ที่สหรัฐมันอาจจะลามมาถึงไทยนะทำให้ข้าวของสินค้าในไทยเราเองเนี่ยแพงขึ้นก็ต้องเตรียมปรับพอร์ตไปลงทุนในสินค้าที่ทดแทนที่เขาเรียกว่าชดเชยกับเงินเฟ้อได้อย่างเช่นอสังหาหรือว่าการถือตราสารหนี้ในระยะยาวพวกพันธบัตรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะครับอย่างที่ห้าที่เราจะต้องรับมือนะก็คืออาจจะยังจำเป็นที่จะต้องติดตามนโยบายของคุณทรัมป์ต่อยังไงเขาก็อยู่กับเรายาวนั่นแหละทรัมป์อาจจะถอยเรื่องภาษีหรือทำข้อตกลงการค้าใหม่ๆดอลลาร์อาจจะกลับทิศและฟื้นตัวซึ่งเราก็ต้องพร้อมปรับกลยุทธ์ให้ทันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงหยิบเรื่องดอลลาร์วันนี้ออกมาให้คุยกันนะก็เพราะว่าดอลลาร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสกุลหลักของโลกดอลลาร์ร่วงก็ผลกระทบก็กระทบกับ commodity ทั้งหมดกระทบกับการลงทุนทั้งโลกและเมื่อไหร่กลับทิศมันก็แปลว่าพอร์ตเราก็ต้องมีการปรับพอร์ตด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและช่วงเวลาที่น่ากลัวของโลกการเงินนะครับ ดอลลาร์ครึ่งปี ร่วงหนักกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปีเศรษฐกิจอเมริกากำลังเจอทั้งศึกนโยบายภายในภายนอก ในแง่สงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีและจีน อาจจะมาเป็นผู้นำในแง่ของการเติบโตของ gdp หลังจากนี้ไม่เกิน สิบ ปีข้างหน้า นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องปรับตัว เราต้องฉลาด เราต้องยืดหยุ่น ไว้ติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ